กับทีมชาติพี่ผมขอถามหน่อยว่า
อือฮึ
มีรางวัลที่เรารู้สึกขอเป็นภูมิใจที่สุดเลย
ที่สี่เอเชียนเกมที่ปูซานเกาหลี มันเป็นรางวัลที่อันดับสี่อ่ะครั้งที่สองของของไทยที่ทำได้ครั้งแรกก็คือที่ที่รุ่นพี่ๆเขาทำไว้แต่เราก็อยากกลับไปช่วยแต่ผลสุดท้ายเราทำไม่ได้ พอเราทำไม่ได้ในในในสามเกมแรกอะชนะแมตช์แรกแล้วก็แพ้สองแมตช์เยือนแล้วก็ในบ้านผมประกาศลาออกเลย
มันก็ต้องมีคำพูดที่แบบ บั่นทอนจิตใจอะพี่
อืม
มีไหม
มี และคำเนี้ยคำเนี้ย
ขอขอขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
คำเนี้ยมันเป็นอะไรรู้ไหมมันเหมือนว่าผมอ่ะเป็นคนที่หนึ่งและมีลูกศิษย์เยอะ มี connect เยอะ เวลาไปไหนเป็นโค้ชที่ไหนเขาบอก แม่งเดี๋ยวก็ มึงเอาแต่เด็กมึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเออมึงเอาแต่เด็กมึงเล่น
ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube Page และ TikTok ของกัปตันแปะขอบคุณสนับแข้ง ทู แซด Carbon สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ เพจบังนานจัดให้ วี สอง ครับวันนี้ครับผมบอกว่าต้องพูดอย่างนี้ว่าเราได้รับเกียรติจาก เฮดโค้ช ระดับผู้มากประสบการณ์อยู่ในวงการฟุตบอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเดินสายหรือฟุตบอลอาชีพเนี่ย มากกว่าสิบกว่าปีแต่ที่สำคัญครับผู้ชายคนนี้อยู่กับฟุตบอลอาชีพเนี่ยคุมทีมเนี่ยสิบหกปีเราไปทำความรู้จักกันว่าเขาเป็นใครครับ
สวัสดีครับผมโค้ชลิงวิมลจันทร์คำนะครับอดีตทีมชาตินะครับ ยินดีวันนี้ได้ได้มา อ่าให้บังนานนั่งสัมภาษณ์ในรายการบังนานจัดให้ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
อ่าฮะ คือเอาเรื่องจริงเลยนะพี่ลิง ผมเนี่ยอยากสัมภาษณ์พี่มากเลยแต่คือเอาตรงๆว่า คนบุกและบุคลากรเนี่ยในในเขาเรียกว่าในระบบ มันค่อนข้างที่จะแบบเราเกรงใจ
อ่าครับ
เพราะเราทุกวันนี้เราเอาตรงๆว่าเราอยู่กับฟุตบอลเดินสายอะ
อ่าฮะ
ทุกวันนี้เลยเป็นไงมั้ง
คือเรื่องของ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นอาชีพเป็นไงบ้างช่วงนี้
อ่าฮะ ก็ ก็อ่าแต่ละปีเราก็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 จะมีงานหรือรอรองานที่ที่ที่มีทีมที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็จะพูดคุยเรื่องของสัญญาแล้วก็จะรับงานแต่ส่วนมากก็จะไปทางทางอ่าบอลอาชีพค่อนข้างที่จะเยอะ
เออ อ่า
บอลเดินสายก็จะเป็นช่วงพักช่วงว่างก็จะอาจจะไปให้อ่าน้องๆบ้างที่ที่ที่รู้จักกันสนิทกันอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ อยู่ช่วงพักละ
ครับผม
มาทำทีมอะไรได้ข่าวช่วงนี้มาเป็น
ก็ ล่าสุดตอนนี้ก็คืออ่าพิจิตร
อ่าฮะ
ยูไนเต็ด อ่า ที เอส ที่อ่าพิจิตรค่อนข้างที่จะคาดหวังแล้วก็เขาเรียกว่าอ่าไม่ขึ้นมาหลายปีปีนี้ก็ก็คืออ่าได้เจ้าบอลนี่แหละแล้วก็ทางทอเจริญทรัพย์อ่าติดต่อเข้ามาก็อยากให้มาช่วยทำให้พิจิตรขึ้นให้ได้ก็ก็รับงานแล้วก็มาที่แบบว่าเต็มตัวค่อนข้างที่จะคาดหวังเหมือนกันก็อยากจะทำให้ชาวพิจิตรอ่าขึ้นขึ้นไปเล่นบอลอาชีพให้ได้
ลำบากใจไหม
โหมันเขาเรียกว่า แบกแบกเยอะนะ
อ่าฮะ
เราเคยทำแต่ฟุตบอลอาชีพทีสองทีสาม
อ่า
นะครับไม่เคยมาลงมาทำทีเอส
เอางี้ดีกว่าพูดกันตรงๆเลยว่าเราเคยอยู่กับนักฟุตบอลที่เป็นอาชีพแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่วันหนึ่งเนี่ย semi-pro
อ่าฮะ
มันจะต้องดึงนักเตะฟุตบอลเดินสายซึ่งแบบบางคนแม่งไม่ได้อยู่ในระบบ
ถูกถูก
ยากไหม
ยากยากก็ช่วงแรกยากนะแต่ด้วยผมมองว่าอ่านักเตะฟุตบอลไทยอ่ะสมัยเนี้ยมันมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเริ่มเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยที่อ่าเขามีบอลเดินสายด้วยมีอ่าสโมสรที่เป็นเขาเรียกว่ารองรับเป็นเงินเดือนเป็นเป็นเป็นมืออาชีพมีการซ้อมมีเบี้ยเลี้ยงเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันก็กึ่งอาชีพแล้วสำหรับเดินสายมันก็การเป็นต่อยอดขึ้นไปบอลอาชีพได้เพราะฉะนั้นพอเข้ามาทำเนี่ยช่วงแรกๆก็ค่อนข้างที่จะอ่าเหนื่อยอยู่
อือฮึ
เพราะว่ามันต่างคนต่างมาแล้วก็เรื่องของบอลอาชีพเขายังน้อยแต่พอเราได้ได้มาให้ทัศนคติเขาให้ในสิ่งที่ว่าความเป็นเป็นเริ่มเป็นมืออาชีพมากขึ้นคุณต้องทำยังไงเวลาคุณต้องเป๊ะการซ้อมคุณต้องต้องต้องดีต้องพร้อมนะครับเรื่องของเวลาและเรื่องของการขาดลาเนี่ยจะต้องจะต้องน้อยเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มเป็นมืออาชีพขึ้น
มืออาชีพ อือฮึ
แต่ถ้ายังบริหารเรื่องของเวลาเรื่องของบางคนเขามีทำงานด้วยอะไรด้วยมันก็ยังไม่เป็นอาชีพโดยตรง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้ทัศนคติน้องว่าเอ้ย เรื่องเวลาเรื่องการมาซ้อมสำคัญใครไม่มาซ้อมผมนี่จะไม่ให้ลง
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็ก็จะเป็นเพราะเราทำบอลอาชีพมาเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ เขาเรียกว่าทีมสปิริตมันต้องดี คนไม่ซ้อมแต่อยู่ดีไปจับลงอ่ะในฟุตบอลเจ็ดไอ้ฟุตบอลสิบเอ็ดคนน่ะมันยาก
ไม่ได้ อืม
มันไม่เหมือนเดินสายเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยมันมันพื้นที่เล็กแคบกว่าอะไรเงี้ยบางคนเอาพอมีแรงพอเล่นได้ แต่ถ้าฟุตบอลในระบบของสิบเอ็ดคนเนี่ยถ้าคุณไม่ซ้อมคุณก็จะไม่รู้ระบบของของเขาเรียกว่าของทีม มันก็จะลำบาก คนที่ไม่มาซ้อมเขาซ้อมอยู่ พอคนคนคนที่ซ้อมไม่ได้เล่น คนไม่ซ้อมลงมันก็ ทีมมันจะเสียไป
มันจะเขาเรียกว่ามันก็จะเสียการปกครองอะ
ถูกต้องครับ
เอาตรงๆก็ต้องบอกงี้กว่าที่เราจะมาคุมทีมแม่งได้ทุกวันนี้เอาตรงๆเลยพี่ลิงขออนุญาตพูดแบบว่า คนสนิทนิดนึง
อ่า
แบบว่าเราคุยเหมือนกันเองไม่ต้องคนห่างไกลอ่ะ
อ่ากันเองไม่ต้อง อ่าลีลาเยอะ
พี่ลิงเคยผ่านฟุตบอลทีมชาติไปแล้ว
ครับ
สโมสรอะไรพี่
ก็เยอะครับ ต่างประเทศด้วยในประเทศก็หลายสโมสรที่เอาแบบว่าที่อ่า
ในไทยแบบขอจังๆมาเลย
ก็ที่อ่าทำให้มีชื่อเสียงก็คือโอสถสภา
โอสถ
อ่าก็เป็นช่วงช่วงเขาเรียกว่าช่วงกำลังพีคช่วงกำลังแบบว่าโอ้โหฟอร์มกำลังดีก็ก็พาได้แชมป์อ่ารองแชมป์ไทยลีกบ้างแล้วก็แชมป์ถ้วยกอบ้างอะไรเงี้ยแชมป์ควีนคัพด้วย
อ่า
แล้วก็ได้ดาวซัลโวด้วยค่อนข้างที่แบบช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังโตกำลังที่แบบ
ขาขึ้น
อ่าขาขึ้นกำลังกัดมันเลยเขาเรียกว่าฟอร์มได้เลย
และอยากต่างประเทศอ่ะไปเล่นที่ประเทศไหนมา
ต่างประเทศก็ประเทศแรกเลยช่วงแรกๆเนี่ยที่ก็จะมีแค่พี่โก้ที่ไปซิโก้
อือฮึ
ซิโก้ไปที่สิงคโปร์อาร์มฟอร์ส
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะพอดีโค้ชฟันดี้อามัดเขาเขามาอุ่นเครื่องที่ไทยแล้วก็เจอ ฟอร์มเราก็ถูกตาแล้วก็ดึงไปร่วมทัพกับพี่โก้ซิโก้ก็ไปอยู่ทีมพี่โก้สองคน
อ่า อ่า อ่าฮะ
ที่นั่นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกของของการค้าแข้งแล้วเรา กำลังแบบว่าอ่าเพิ่งโตเพิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำพูดนี้ได้ไหมพี่ว่า อยู่ในช่วงแรกๆของคนไทยที่ไปเล่นบอลต่างประเทศ
ใช่ครับใช่ใช่แรกๆเลยก็จะมีพี่โก้ซิโก้ตะวันศรีปานพี่ง้วนสุรชัย
อืม
โชคทวีแล้วก็ธวัชชัยอะไรพวกนี้ครับก็จะส่วนมากก็ประมาณนี้พวกหัวกะทิแต่เราก็เป็น
อ่าอ่า
น้องๆหน่อยอะไรเงี้ยที่ที่สามารถไปไปยืนตรงนั้นได้ก็โคตรแบบ ดีใจอะภูมิใจ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรที่ที่สุดนะ
โอ้โหคือพูดทุกวันนี้เราก็เราก็ยังยังยังภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยเราเราไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอเรา อ๋อผ่านอะไรมาก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ก็ก็ถือว่ามันมันเป็นสิ่งที่บางทีมารูปดูรูปเก่าๆเราภูมิใจนะ
อ่า
คือแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล่าให้ลูกเราฟังได้เล่าเล่าให้หลานเราฟังได้อะไรเงี้ย
มันจะมีสักกี่คนวะพี่ที่แม่งจะได้ เล่าให้ลูกหลานฟังว่ากูไม่ได้เตะบอลอยู่ในประเทศอย่างเดียวอะ
อ่าใช่
ไปเตะถึงต่างประเทศ
ใช่
กับทีมชาติพี่ผมขอถามหน่อยว่า
อือฮึ
มีรางวัลที่เรารู้สึกขอเป็นภูมิใจที่สุดเลย
ที่สี่เอเชียนเกมที่ปูซานเกาหลี
ทำไมถึงเป็นรายการเนี้ย
หลังจาก มัน โอ้โหก็เอเชียนเกมก็ถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าในใน
อ่า
ในเขตของเอเชียเราใช่ไหมล่ะมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยสำหรับเอเชียนเกมเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
อ่า
มันเป็นรางวัลที่อันดับสี่ครั้งที่สองของของไทยที่ทำได้ครั้งแรกก็คือที่ที่ รุ่นพี่ๆเขาทำไว้ครั้งแรกแล้วก็มาครั้งที่สองก็เป็นรุ่นรุ่นที่เขาไม่เกินยี่สิบสามปี
อ่าฮะ
แต่ก็จะมีรุ่นรุ่นแบบว่ารุ่นพี่ซิโก้อะไรวันอ่าชุดนั้นก็มีซิโก้ดุสิต
เออ
แล้วก็ประตูกิติศักดิ์ระวังป่าเขาจะให้โควต้าแค่สามคนที่อายุเกินได้
เออฮะ อ่าฮะ อ่า
อ่าเราก็ไปฟ้าที่สี่ที่ที่ปูซานได้
พี่อยู่ในโควต้ายี่สิบสาม
ใช่ก็คือยี่สิบสาม
ก็ถือว่าสุดนะ
ก็ถือว่าก็โอเคครับก็ภูมิใจอ่ะก็ถือว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งกับทีมชาติเราก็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 ทำได้
มันผ่านมาหมดแล้ว
ใช่
นั่นคือเรื่องในอดีต
อือฮึ
ปัจจุบันดีกว่าพี่
ว่ามา
ทำอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> ปัจจุบันก็นี่แหละครับก็มาอ่าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของพิจิตร ยูไนเต็ดที่ทำ ที เอส ที่จะอ่า พิสูจน์ให้ขึ้น
อืม
ก็มาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ากดดันนะ
อืม
นี่มาทำว่าค่อนข้างกดดันเพราะว่าแฟนบอลค่อนข้างที่จะคาดหวังแล้วแฟนบอลเนี่ยที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามัน พอๆกับไทยลีกอ่ะบางทีมันสู้ไม่ไหวนะผมมองว่า
เขาบอกว่าพิจิตรคนดูเยอะมากเลยอะ
เยอะจริงครับเยอะเยอะอันนี้ต้องยอมรับ
แมตช์ที่ผ่านมาหมื่นคน
ใช่เกือบหลายพันหลายพันไม่ถึงหมื่นหรอกแต่หลายพัน
นะฮะ
ค่อนข้างที่จะ
คือแน่นอัฒจันทร์
แน่นแน่น
อัฒจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าประมาณหมื่นได้
ได้
แต่คนเนี่ยเต็ม
เกือบเต็มเกือบเต็มแค่เว้นช่วงข้างหลังช่วงโค้งแค่นั้นเอง
อ่า อ่าก็คือของทีมเยือน
อ่าตรงนั้นก็ก็ถือว่าคนเยอะเยอะจริงครับผม
อ่ะ เราคุยแม่งมาหมดทุกอย่างแล้วพี่ โค้ชเนี่ยทุกวันเนี่ยมันมันมันทำมันเราเราเราใช้คำว่าเรามีอาชีพนี้อาชีพเดียวได้ไหม
ได้ไหม มันถามว่าพอขึ้นคำว่าโค้ชเนี่ยมันมันมันคือทุกสิ่งของเขาเรียกหัวหน้าฟุตบอลอะหัวหน้าน้องๆหัวหน้าทีมที่จะนำพาให้ให้มันเป็นทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้เพราะฉะนั้นมันมันจะเป็นหัวหัวหนึ่งที่ผมบอกว่ามันสำคัญ
อ่า อือฮึ อืม
ในการที่เรียกคำว่าโค้ชแล้วก็ปกครองลูกทีมให้กลมให้ได้สปิริตทีมให้ดีให้ได้อันนี้สำคัญเลยในฟุตบอลไทยผมมองนะครับเพราะว่า เอาเราพูดกันตรงๆว่าฟุตบอลไทยอ่ะนอกจากไทยลีกแล้วก็ลองลงมาทีสองทีสามแล้วมันก็ยังไม่เป็นมืออาชีพโดยตรง เพราะว่ามันก็ยังมีค้างค่าเหนื่อยมั่งนู่นนี่นั่นคือปัญหามันเยอะสำหรับบอลไทยเนี่ยผมบอกทำไมมันต้องมีบอลเดินสาย
เออ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือตั้งแต่สมาคมการจัดการลงมาเนี่ยถ้าทุกทีมอ่ะได้งบที่พอประมาณ
เออ อ่าฮะ
ทีมที่ที่เขาพอมีแรงทำได้เนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็ทุกจังหวัดเนี่ยมันก็จะทำได้แต่ถ้าใช้เงินตัวเอง
เออ เออ
หรือไปหาสปอนเซอร์แต่สปอนเซอร์ก็หายากนะทุกวันนี้มันแทบไม่มีใครเข้ามาสนับสนุน
เออ
แต่ถ้าใช้เงินตัวเองมากไปโอเคปีแรกอาจจะได้ปีต่อไปอ่ะพอหมดไปเยอะแล้วไม่ประสบความสำเร็จท้อแล้ว ทีมก็จะ drop หายไปเรื่อย
หลายทีมหายกลางคัน
เยอะมากผมบอกว่า
เพราะอะไร
นี่เนี่ยด้วยงบประมาณด้วย
การบริหาร
budget การบริหาร budget การตลาดหรือมีแต่รายจ่ายแต่ไม่มีรายรับ
อืม
รายรับอาจจะสมาคมอาจจะน้อยน้อยนิดเดียวมันก็ใช้ได้เดือนสองเดือนอ่ะแต่บอลเตะเท่าไหร่แปดเดือนเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันยังไม่เป็นอาชีพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพวกญี่ปุ่นพวกอะไรพวกทางเกาหลีพวกอะไรเงี้ยทีนี้มันกลายว่าเงินมันไปกองที่ไทยลีกหมด
ผ่านมาทุกวันนี้เป็นโค้ชมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
สิบหกปีนี้
ว้า สิบหกปี
ใช่
มันก็ต้องมีทั้งภูมิใจและไม่ภูมิใจบ้างล่ะ
ใช่ใช่
ขอถามเลยอดีตที่ผ่านมาภูมิใจกับ สโมสรไหนมากที่สุดเพราะอะไร
โหก็ก็ก็เยอะนะแต่ถ้าให้ภูมิใจผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ขอมากที่สุดนะมากที่สุด
มากที่สุดก็คืออ่า สมุทรสงคราม เอฟ ซี
อ่าฮะ
อ่าตอนนั้นอ่าด้วยฐานแฟนบอลเยอะ
อืม
ทีม งบน้อย
อืม
อ่าฮะนายกนายกงบน้อยอ่านายกสมชายเขาเขางบน้อยแต่ใจใหญ่
อืม
อืมถึงเวลาอ่าเราฝ่าฟันวิกฤตได้อะผมผมทำที่นั่นสามปีนะทีสองอ่ะสามค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วก็มันได้สร้างได้พัฒนาเด็กได้อ่าเขาเรียกว่าได้กัดฟันสู้ที่แบบว่า บางทีสองเดือนสุดท้าย เราไม่ได้มีเงินเดือนเลยแต่เราสู้แต่ให้ทุกคนเท่ากันเลยเก้าพันอย่างเงี้ย
เล่นไม่มีเงินเดือนนะ
อ่าพวกเราจะเล่นโดยไม่มีเงินเดือนแต่นายกเขาก็ไปกู้มาให้
ว้า
คนละเก้าพันไม่มีทีมชาติไม่มีมึงไม่ต้องดีกรีเอาเท่ากันหมด
เออ
แล้วก็เล่นให้จบ
เออ
แต่พวกเราอ่ะคืออยากจะตอบแทนด้วยที่ที่สมุทรสงครามเนี่ยแฟนบอลหนึ่งและเข้ามาช่วยเหลืออ่ามอบเงินให้บ้างมาทำกับข้าวให้กินทุกมื้อเวลาซ้อมเสร็จคือมันเหมือนครอบครัว
ครอบครัว
จริงๆมันมันเป็นครอบครัวที่ผมบอกว่าผมผมไม่ลืมทีมนี้เพราะว่ามัน มีความสุขแล้วมันก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะ
อือฮึ
มันทำให้ทีมไม่ได้ตกชั้นด้วยด้วยนั่นนะด้วยอ่าอ่าเขาเรียกว่าการแข่งขันแต่มันตกชั้นด้วยเอกสารขับไลเซนซิ่งมันทำให้สมุทรสงครามตกจาก
กล้าครับ อือฮึ
ทีสองเนี่ยลงไปอยู่ ทีสี่ตอนนั้นมันมี ทีสี่ด้วย
อ่าใช่ใช่
นั่นแหละมันก็ถือมันก็ถือว่าผมผมก็มองว่าแล้วน้องชุดนั้นก็คือเป็นชุดที่เขาเรียกว่าสปิริตทีมดีอ่าความสามารถดีแล้วก็ช่วยกันจนผ่านวิกฤตมาได้ก็ถือว่าก็ประทับใจ
อ่ะสิ่งที่ประทับใจไปแล้ว แต่ผมจะไม่ถามว่าอันไหนแย่ที่สุด
นะ
ผมจะใช้คำพูดว่า มีอยากกลับไปแก้ไขสโมสรไหนไหม ที่แม่งผ่านมาแล้วในสิบหกปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่อยากกลับไปแก้ไขสโมสรไหนไหมแต่ว่า
อ่า อ่าเนี่ยมันก็คือ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันก็คือสิ่งที่ผมผมผมเคยคิดไว้นะ
เออ
อ่าผมทำบอลมาสิบหกปีเนี่ยผมทำอ่าแต่ละทีมเนี่ยอ่าอ่าตั้งแต่ยุคแรกๆผมทำนครปฐมนะยุคตั้งแต่เป็นหมูป่าเป็นอะไร
อ่า
อ่าก็ผ่านมาอ่าด้วยดีผ่านครบครบครบมาหมดเลยอ่า อ่านครปฐมสมุทรสงครามระยองบ้านค่ายปลวกแดง แล้วก็อ่า พิษณุโลก อ่าย่อยๆที่ไปรับงานแบบว่าเดือนสองเดือนก็มีแต่คือไม่ไม่พูดถึงดีกว่า แต่สิ่งที่ผมแบบว่าอยากจะกลับไปแก้ไขที่สุดอ่ะ ก็คือผมทำบอลทุกทีมเนี่ย ครบปีหมด
อืม
แต่ผลงานทีมเล็กอ่าทำทีมเล็กทีมงบน้อยมั่งแต่ผลงานดีหมด
อืม
อ่าฮะ พอมาปีเนี่ยที่ผมบอกเลยผมอยากไปแก้ไขก็คือเอ่อพิษณุโลก
ทำไมเพราะอะไร
ปีที่ผมเข้าไปเนี่ยมันมันดีด้วยงบประมาณแล้วก็บัตเจตอะไรหลายๆอย่างเราไม่ได้แบบพอพอปีต่อไปเราไม่ได้ไปโทษเรื่องงบประมาณนะแต่คือเราเรามองว่า หนึ่งและ ความกดดันของแฟนบอล
อ่าฮะ
เขาเขาค่อนข้างคาดหวังจากเมื่อก่อนเคยมีเงิน
เออ
แล้วก็พอลดงบเรื่องของตัวผู้เล่นมันก็ต้องจำกัดเรื่องของต่างชาติมันก็ต้องจำกัดมันกลายเป็นว่าผมทำบอลมาสิบหกปีผมไม่เคยที่จะไม่จบกับทีมไหนที่แบบครบปีแล้วต่อสัญญาหรืออะไรเงี้ยแต่พิษโลกก็ต่อนะเพราะเอาไปทำช่วงช่วงออกจากพัทยา
อ่า
อ่าที่ไปพากอยู่
เอออ่ารู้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 
ไปเราไปพาก ไปพากอะไรชนะโอเคนะ วันนี้มานะชนะ
อ่าอ่า
เราก็เลยคิดว่าอ่า คือถามว่าพิษโลกเราก็รักแล้วก็อ่ามันเป็นความทรงจำที่ดีตอนที่เราไปทำผลงานมันดีแล้วก็พอเรากลับไปเนี่ยด้วยงบประมาณเขาด้วยอะไรหลายๆเราเข้าใจนะแต่เราก็อยากกลับไปช่วยแต่ผลสุดท้ายเราทำไม่ได้ พอเราทำไม่ได้ในในในสามเกมแรกชนะแมตช์แรกแล้วก็แพ้สองแมตช์เยือนแล้วก็ในบ้านผมประกาศลาออกเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เฟลสำหรับผมทำบอลมาสิบหกปี
อืม
มันไม่เคยทำไม่จบ มันไม่เคยทำไม่ได้อะเพราะคำพูดที่ผมบอกว่ากูเก่งกูทำได้คือมันมันกระตุ้นตัวเองความมั่นใจของผมตลอดแล้วผมจะสอนน้องหมดตลอดเลย
ถ้าสมมติว่าเอาตรงๆว่าไม่ว่าแฟนคลับหรือว่าอะไรนะพี่พี่โลกนั่นแหละ
อืม อืม
ได้ดู อี พี นี้
อ่าฮะ
เปิดเลขหน้าติดต่อมาหา
<laughs>
คุณลิงครับ
ไม่แบบผม
ผมอยากให้โอกาสพี่อีกเลขหนึ่ง
ไม่อ้าว
พี่ไปป่ะอ่ะ
ผมยังเชื่อนะว่าว่าแฟนบอลพิษโลกเข้าใจผมก็เยอะเยอะอยู่แต่ไม่เข้าใจมันก็มีเยอะที่เขาต้องการเสพผลผลชนะอันนี้อันนี้เรารับผิดชอบแล้วไง
อ่า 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 เออ อ่า
แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าเรากลับไปพิษโลกอะเราก็ยังรักเหมือนเดิมถ้าถ้าเรามีโอกาสกลับเราก็กลับเพราะว่าเราพร้อมพิสูจน์เพราะ ไปคราวที่แล้วเนี่ยมันมันเหมือนแบบอาวุธเราไม่ครบ
ขอแก้มือหน่อยวะ
เอออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมทำบอลสิบหกปีผมไม่เคยแบบออกกลางคันสามแมตช์เองนะ
อ่า เออ
เออมีแต่แบบว่าเฮ้ยจบปีโอ้โหต่อสัญญาอยากให้อยู่ต่ออะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมัน มันเฟลไง
เออ
มันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยแม่งเอ้ยมันพัง
กูว่ากูทำได้
อ่าว่าถ้ากูกลับไปกูทำได้
กูขอหน่อย
อืมอะไรเงี้ย
กูขอแบบ ได้ใช้ให้แม่งเต็มที่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ให้ได้เลือกนักเตะได้เต็มที่อ่ะ
เออเออเออ
กูว่ากูกูทำได้
เออ
ความในใจคือต้อง
มั่นใจเพราะเนี่ยมั่นใจเพราะว่าทำบอลมาเรารู้ว่าทีสามทีสองอ่ะมันมันสไตล์มันจะเป็นยังไง
อย่างนี้ อืม
เข้าใจเราเราก็รู้ว่าอ่าอ่ามันก็ไม่ได้พอเราทำไม่ได้เราก็จะไปโทษใครไม่ได้ผมก็จะเลือกที่ยังเงียบแล้วก็ออกมาถอยมาที่ให้ให้แฟนบอลที่เขายังรักบางส่วนเนี่ยเขาเข้าใจเราดีกว่า แค่นั้นเอง
มันทุกอย่างแม่งแม่งอาจจะดีมั่งไม่ดีมั่ง
อืม
น้ำมันมีขึ้นมีลงเรื่องธรรมดา
ใช่
มันก็ต้องมีคำพูดที่แบบ บั่นทอนจิตใจอะพี่
อืม
มีไหม
มี และคำเนี้ยคำเนี้ย
ขอขอขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
คำเนี้ยมันเป็นอะไรรู้ไหมมันเหมือนว่าผมอ่ะเป็นคนที่หนึ่งและมีลูกศิษย์เยอะ มี connect เยอะ เวลาไปไหนเป็นโค้ชที่ไหนเขาบอก แม่งเดี๋ยวก็ มึงเอาแต่เด็กมึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเออมึงเอาแต่เด็กมึงเล่นเนี่ยมันเป็นคำที่นานแล้วนะตั้งแต่ใหม่ผมเริ่มเป็นโค้ชนะซึ่งการที่บอกว่าเอ้ยเด็ก ผมไม่ไม่ได้คือเราไปพูดไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเขาไม่ได้ดูการทำงานเราว่าผมเนี่ยแม้แต่เด็กผมสนิทกับผมอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้เล่นนะถ้าคุณไม่ดีกว่าเด็กที่มันมีอยู่ เราต้องเอาความถูกต้องเพราะผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยต้องเป๊ะในเรื่องของหน้าที่การซ้อมให้ให้ให้เป๊ะที่สุดไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ซ้อมเอาลงอะไรเงี้ยไม่ใช่ต่อให้เป็นเด็กผมสนิทกับผมมากขนาดไหนคุณไม่ซ้อมคุณไม่ดีจริงผมจะเอาลงไปฆ่าตัวเองไหมถูกไหมผมถามแค่นี้เอง ถูกไหมล่ะ
คือต่อไปนี้กูกูไม่ชอบอ่ะมึงพูดคำอื่นได้ไหมอ่ะ
เออโอ้โหเด็ก เด็กเด็กเขาลิงแล้วเด็กเขาลิงแล้ว
เออ
ทุกคนที่มันอยู่เนี่ยมันเด็กผมหมดแหละ
เออแล้วถ้าถามว่าทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตัวเก่ากลับมาเลยเหรอวะ
เออใช่เพราะหนึ่งแล้วอ่านะถ้าถ้าเราพูดในแง่เนี้ยมันก็คือมันก็คือคนที่มันผ่านเรามาเนี่ย
เออ เออ
มันจะง่ายกับการทำระบบมันจะง่ายกับการเรียนรู้จากที่เราจะซ้อมเขาสองสามเดือนเขาอาจจะเรียนรู้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เพราะเขาเคยผ่านระบบเราเล่นกับเรามาแล้วในสมมติทีสองทีสามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายกว่าแต่กลับกลายว่าแฟนบอลคนไทยจะเป็นอย่างนี้แหละพอเราไปทำทีมไหนก็
เออ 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 เออ
ไม่เอา
โค้ชลิงกำลังจะบอกว่าดิ
ไม่เอาเด็กถิ่นเล่นไม่เอาอะไรเงี้ย
โค้ช โค้ชลิงกำลังจะบอกว่านี่ป่ะ
คือมันหมดสมัยผมอยากจะบอกมันหมดสมัยคือเราเราต้องมองความเป็นอาชีพก่อน
อ่าอ่า
คือทุกคนน่ะสมมติสมมติผมไปอยู่ทีมเนี้ยจังหวัดนี้ ปุ๊บมีเด็กที่นี่แล้วมีเด็กที่ผมเลือกไป อ่ามันก็คือเด็กของเราทั้งหมดเราอย่าไปแบ่งแยกสุดท้ายแฟนบอลจะมาบอกว่าผมไปแบ่งแยกไม่ได้ผมทำให้ทีมกลมแต่สุดท้ายแฟนบอลเนี่ยที่ที่ที่บอกคอมเมนต์กันเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณจะทำให้ทีมมันแตกแยก
เออเออเออ ในฐานะที่ผมอ่ะเป็นกองเชียร์
อืม
อ่ะสมมตินี่พิจิตรแล้วกัน
อ่ะ
ไอ้เหี้ยดูดิเอาโค้ชลิงมาไอ้เหี้ยไม่มีเด็กพิจิตรเลย
อืม อ่าเออเออเออ
แต่คุณอย่าลืมนะว่า
เออ
ทำทีมภายใต้จังหวัดพิจิตรนะ
เออเออเข้าใจไง
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ไอไอไอพี่เข้าใจไอกองเชียร์บางคนเลย
อืม
ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นดีเด็กพิจิตรไอ้นี่ก็เด็กพิจิตรเล่นดี
เออเออ
ทำไมมึงไม่เอามาเล่นวะ อ่ะเข้าใจอ่ะคือมุมมองมันต่าง
นี่ปัญหาโลกแตก
เออ
มันยังเขาเรียกว่ามันยังออกจากคำพูดคนไทยไม่ได้
เออ
ว่าเอ้ย ทำไมไม่เอาเด็กพื้นที่เล่นทำไมไม่เอาแบบเอ่อ อะไรอย่างเงี้ยเล่น
อ่ะ
เราก็ พูดยากนะเราทำงาน
พูดยาก ตามนั้น
อืมใครจะพูดยังไง
ก็ถือว่า เราทำดีที่สุดแล้ว
อ้าวเราทำดีที่สุดแล้ว
ใช้คำว่าช่างแม่ง
นะ
ถึงจะอยู่ได้เอ
อะไรต้องปล่อยบ้างอ่าถูก
อ
บางทีปล่อยผ่านแล้วก็ช่างแม่ง
ท้ายนี้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยที่ติดตามผลงานเราอยู่
ก็ ขอบคุณสำหรับ แฟนคลับในในในของของของผม เอฟ ซี ผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็พยายามที่จะ
ครับ
ทำผลงานในแต่ละทีมที่เราไปไปรับงานแล้วก็ทำงานโค้ชให้ดีที่สุดให้ให้เด็กได้พัฒนานะครับไม่ได้ว่าเสพแต่ ติดแต่เรื่องของของชัยชนะอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่ได้ยั่งยืนถึงเวลางานโค้ชมันต้องอยู่ต้องอยู่ในการพัฒนาเด็กด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าการสร้าง ให้เด็กได้ได้จากโค้ชจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไปเอาแต่ผลงานอย่างเดียวบางทีถ้าฟุตบอลมันแข็งแกร่งอยู่แล้วเด็กในพื้นที่หรืออะไรเงี้ยผมก็สนับสนุนในการที่เราต้องปั้นเขาขึ้นไป
ครับ
ครับให้ให้ให้จังหวัดแต่ละจังหวัดให้มันมีเด็กเพื่อ ดีๆเพื่อพัฒนาแล้วก็สร้างไปสู่ทีมชาติไทยให้ได้แค่นั้นเอง
วันนี้ วันนี้ผมไม่ต้องการอะไรมาก ผมต้องการขอบคุณโค้ชลิง
ขอบคุณครับก็เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
ที่สละสละสิทธิ์
เป็นเกียรติมาก
ให้ผม อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมมีของมามอบให้เล็กๆน้อยๆนะเป็นเสื้อผมตัวหนึ่งแล้วก็สนับแข้งคู่หนึ่ง
เป็นเกียรติ ได้ได้ อ่า โอเคครับยินดีมากครับวันนี้ได้มาคุยกับอ่าบังนาน
โหจริงนะ
นานๆเจอกันที
พี่ลิงเอาเรื่องจริงนะผมว่าผมเคยขอพี่ลิงแล้วรอบหนึ่ง
อ่า
แต่เนื่องด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเอาจริงๆเลยว่าผมอะไม่ค่อยอยาก
อ่าฮะ
อยากถ่ายคนในที่อยู่ในระบบซะมากเท่าไหร่เพราะผมไม่รู้ว่าแนวคิด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าแนวคิดกับ
คนที่ติดตามเนี่ย
อือฮึ
ระหว่างเดินสายกับอาชีพเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
คือผมพูดในทางที่ดีก็ดี
ถูก
พอผมพูดว่านิดนึงโดนด่าอีกครับผม
ไม่หรอกอย่างอย่างอย่างผมก็คือพอมันจบมันก็ได้ไปเพราะว่าเราผมมาโตมากับเดินสาย
อืม
ตั้งแต่สมัยมันยังไม่บูมเลย
โอ้โหใครใครไป
หลายๆคนก็โตมาจากเดินสายหมดแหละ
ใช่ช่วงปิดเล็ก
มันแข็งแกร่ง
ทุกคนก็ แอบ
ใช่
แอบไปเดินสายมันนะ
เพราะรายได้อะบอลอาชีพอะคุณเยอะหรือยังแค่นั้นเอง
ว่างๆใช่ พอพอพอเลิกเลิกคุยเลิกเลิกเลิกคุยเลิกเลิกคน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 ด่าผมไม่เลิกกันสองอาทิตย์ละโอเควันนี้ผมพี่เตอร์บอลให้ครับ
เออไม่คุยไม่คุยไม่จบจบ <laughs> โอเคครับ
จากคอมพาสครับ
โอ้สวยมาก
นี่ครับคอลเลคชันคอลเลคชันผมแล้วก็สลับแข้ง
ขอบคุณมาก
ทูเซต
อือหืออันนี้อันนี้อันนี้
นี่อันอันนี้
ของก็ดีจริง
คนนี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้ววันนี้ฝากไว้ด้วยครับ
โอเคครับ ครับผม ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ อี พี นี้ด้วยวันนี้ผมบรรดาจันให้แล้วก็
ครับผม
โค้ชลิงครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณทุกคนครับครับสวัสดีครับ
เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ